การที่โค้ชอ๊อดกลับมาพี่บอยแอบเห็นพลังลับที่โค้ชอ๊อดใส่ลงไป นี่คือ 14 ตัวที่โค้ชอ๊อดต้องมั่นใจ และมันไม่ใช่แค่โค้ชอ๊อดมั่นใจ ทีมงานทุกคนนักเล่นทุกคนต้องมั่นใจ เชียร์สนุกตบสนั่นทุกคนขาวันนี้แล้วนะคะ ถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะได้ชมฝีมือของนักตบสาวไทย ซึ่งพี่บอยใช้คำว่านี่คือทีมลูกสาวแห่งชาตินะคะ เราจะเจอกับโปแลนด์ นี่คือการแข่งขันสัปดาห์แรกของวอลเลย์บอล VNL 2025 หรือ Volleyball Nations League ซึ่งแต่ละประเทศ เขาจะ วนเวียนมาแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนนะคะ แล้ว 8 ทีมที่คะแนนสูงสุดค่ะเข้าสู่การแข่งขันรอบสุดท้าย ซึ่งประเทศไทยปีนี้ 2025 เนี่ย เราจะเจอ 3 สนามประกอบไปด้วย สนามแรกที่พี่บอยอยู่ตรงนี้นะคะ กรุงปักกิ่ง ต่อด้วยสัปดาห์ถัดไปโน้นนะคะ วักก่อน 1 สัปดาห์และสัปดาห์ถัดไป ก็จะไปกันที่ฮ่องกง แล้วก็วัก แล้วก็ไปที่แอลลิงตัน สหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้นักตบสาวไทยลงสนามนัดแรกในสัปดาห์ที่ 1 นะคะ จะเจอกับทีมโปแลนด์ ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งของโลกค่ะ เราก็ถือว่าอยู่ในตารางที่อยู่กลางไปค่อนข้างท้ายๆ เราอยู่ใน ranking โลกอันดับที่ 13 นะคะ แต่ว่าปี 2022 เนี่ย นักตบทีมนี้แหละ ทีมที่ลงแข่งบ่ายวันนี้เนี่ยค่ะ เคยทำอันดับสูงสุดใน VNL คืออันดับที่ 8 เข้าไปแข่งรอบสุดท้าย ซึ่งปีนั้นรอบสุดท้ายจัดขึ้นที่ตุรกีนะคะ แต่ปีนี้รอบสุดท้าย จัดขึ้นที่โปแลนด์ค่ะ ก็คือบ้านของทีมที่เราจะแข่งด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่โปแลนด์ก็จะเป็นทีมที่ไม่ต้องแคร์เรื่องผลการแข่งขันสักเท่าไหร่ แต่มันจะมีผลเรื่องอันดับคะแนน ranking โลกนะคะ World Ranking แต่ยังไงได้เข้าชิง 8 ทีมสุดท้ายเข้ารอบ final ที่โปแลนด์บ้านเกิดตัวเองในฐานะเจ้าภาพแน่นอน วันนี้น้องๆจะใส่เสื้อแดงแบบนี้นะคะเป็นเสื้อทีมชาติชุดใหม่จากแกรนด์สปอร์ตจะใส่สีแดงลงสนาม และเราจะต้องรอดูว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเขาประกาศออกมาแล้วใช่ไหมคะว่า 18 คนที่บินมาจากกรุงเทพ เลือก 14 คน ลงในสนามวันนี้ที่จะเจอกับโปแลนด์ และวันพรุ่งนี้เราจะเจอกับเบลเยียม ก็ไม่รู้ว่าโค้ชอ๊อดจะใช้ 14 ตัวเดิม หรือเอาตัว 4 ตัวที่เป็นตัวพักไว้ เปลี่ยนเข้ามา อันนี้แล้วแต่โค้ชอ๊อดเลย แต่พี่บอยมองว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญ สำคัญมากๆก็คือสมาธิและความ แน่วแน่ในการที่จะ ลงเล่น สิ่งที่มันสำคัญก็คือฝีมือมันต้องคงที่ไม่ว่าเวลาซ้อม ทุกวันต้องฝีมือคงที่เวลาแข่ง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็คือ 14 คน ซึ่งมีความสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ใดๆก็แล้วแต่จะมีการเปลี่ยนตัวลงก็จะต้องใช้น้องๆเนี่ยใน 14 ตัวเนี่ยเปลี่ยนแล้วกันลงไป เพราะฉะนั้นพี่บอยจึงบอกว่านี่คือ 14 ตัวที่โค้ชอ๊อดต้องมั่นใจ และมันไม่ใช่แค่โค้ชอ๊อดมั่นใจ ทีมงานทุกคนนักเล่นทุกคนต้องมั่นใจ สาวๆที่ลงสนามต้องมั่นใจกันและกัน เพราะ พี่บอยว่าการที่โค้ชอ๊อดกลับมาพี่บอยแอบเห็น พลังลับที่โค้ชอ๊อดใส่ลงไป 1. พลังใจที่โค้ชอ๊อดใส่ลงไปให้กับน้องๆ 2. แท็กติกการเล่น ที่เปลี่ยนไป เพิ่มตรงนั้นลดตรงนี้ เน้นตรงโน้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ฝีมือน้องๆฉกาจมากขึ้น และ 3 นั่นก็คือลูกสูตรที่พี่บอยแอบเห็น พี่บอยว่าการเจอกับโปแลนด์เนี่ยเราด้อยกว่าทุกแบบ พูดแบบนี้ทุกปีเลยพี่บอยอะเราด้อยค่ะ เราต้องยอมรับนะคะ ปีนี้เนี่ย เอเวอเรสก็คือตัวเฉลี่ยของความสูงบ้านเราเนี่ยเฉลี่ย 176 ประเทศไทยเนี่ยเราสูง 176 เมื่อปีก่อนรู้สึกจะ 174 ปีนี้เนี่ยเราสูงขึ้นเป็น 176 ก็คือเอาส่วนสูงทั้งทีมมาหารเฉลี่ย เราสูงสุดก็คือ 186 ในขณะที่โปแลนด์สูงเฉลี่ย 187 เราอ่ะ 176 นะ และเขาสูงสุดก็คือ 2 เมตร โปแลนด์เนี่ยมีนักตบที่สูงถึงเกิน 2 เมตร ก็คือ 200 เซนติเมตรถึง 2 คนนะคะ และเป็นตัวทำคะแนนของเขาด้วย ในขณะเดียวกันอายุเฉลี่ยของทีมโปแลนด์อยู่ที่ 25 ปี บ้านเราอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 26 ปี นี่ขณะเอาเด็กมาเติมแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูว่า เกมจะเป็นยังไง ในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงสถิติ อายุสูงสุดของทีมไทยคือ 35 ปี น่าจะเป็นปิยนุชนะ ส่วนอายุสูงสุดของโปแลนด์แค่ 32 ซึ่งเรียกว่าสดกว่าเนาะทีนี้เนี่ยจากสถิติที่เราดูพี่บอยทำการบ้านมาก็คนก็คงจะ ตามข่าววอลเลย์คงจะรู้เนาะโปแลนด์เนี่ยค่ะเป็นทีมที่ ต้องบอกว่าเราชนะแค่ครั้งเดียว ซึ่งครั้งนั้นในการที่สาวไทยเราชนะเนี่ยชนะแบบทำให้เขาเสียหน้า เพราะว่าไปชนะในแมตช์ที่แข่งคาบ้านโปแลนด์เลยนะคะ ชนะในเกมคัดเลือกโอลิมปิก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไปชนะเขา 3 ในเรียกอะไรเล่น 5 เซตอะเราได้เซตสุดท้ายเนี่ยเราเฉือนชนะเข้าไป ซึ่ง มันทำให้เขาก็คงจะแค้นฝังหุ่นเนาะแต่ใน VNL เราไม่เคยชนะนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่พี่บอยมองแล้ววิเคราะห์เกมวันนี้เนี่ยเราจะเห็นนักตบสาวไทยของเราอะเล่นบอลเร็วมากขึ้น speed มากขึ้นในขณะเดียวกันพี่บอยเห็นแล้วว่าการเสิร์ฟน้องๆนักตบจะต้องไม่เสิร์ฟเป็น free ball ซึ่งอันนี้พี่บอยมองว่าแต่ละคนก็คงจะเน้น เห็นการฝึกซ้อมหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเน้นตำแหน่งเน้นจี้เขาก็คงต้องทำการบ้านมาว่าใครรับเสิร์ฟด้อยที่สุดของโปแลนด์สาวไทยก็ต้องเสิร์ฟจี้จี้ไปตำแหน่งไหนบ้างตำแหน่ง 5 ตำแหน่ง 6 ไหมและอื่น ๆ นะที่สำคัญก็คือ เราต้องไม่เสียง่ายด้วย ประเด็นก็คือแน่นอนว่าความสูงเขา2 เมตร 2 คนเขาตีหัวเสาบนเหนือบล็อกเรา เราบล็อกกันยังไงเราก็สูงได้ประมาณ 180 นิดๆร้อยไม่เกิน 190 แต่ในขณะที่เขาเนี่ย สูงมากนะคะ เวลาเขาตบเนี่ยเขาตบถึง 2 เมตรกว่าในสถิติเนี่ยพี่บอยจะดูให้เลย โปแลนด์เนี่ยค่ะท่านขาคนที่ตบสูงสุดของเขาคือตบ3เมตร20ตำแหน่งตบของเขาที่สูงสุดคือ3เมตร20แต่ เราบล็อกได้สูงสุดก็คือ 2 มือในเวลาบล็อกเนี่ยสาวไทยบล็อกได้แค่3เมตร5เพราะฉะนั้นความสูงของโปแลนด์ที่พี่บอยพูดว่า3เมตร20ที่เขาตบเนี่ยเขาจะตบเหนือบล็อกเรา15เซนดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแดนรับ ต้องตั้งรับแล้วก็รับให้ได้เพื่อที่จะต่อสู้ และการต่อสู้ทุกครั้งที่เรามีโอกาสสู้เราต้องสู้บอลที่เรียกว่าตีแล้วตาย เมื่อไหร่ที่สาวไทยตีสวนกลับแล้วตายนั่นคือเราจะรอดพ้นและเราจะได้แต้มแต่ถ้าเราตีเขาไม่ตายตีเขาไม่คมตีเขาไม่เฉียบ เท่ากับว่าเราจะเจอบุกเวลาเขาบุกกลับมาเนี่ยเขาจะตีด้วยบอลสูง3เมตร20ในขณะที่เราบล็อกได้แค่3เมตร5 15เซนคือส่วนที่ต่างของนักเล่นวอลเลย์บอลระหว่างโปแลนด์กับสาวไทยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ แล้วก็ วันนี้ที่เราเห็นเนาะก็คือโปแลนด์เนี่ยแน่นอนว่าเกม2ครั้งที่พี่บอยดูกับตาริมขอบสนาม2ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่บอยเห็นชัดเจนว่าโปแลนด์เนี่ยพยายามเล่นบอล โครงสร้างแต่เมื่อไหร่ที่บอลหนึ่ง บอลแรกเขารับเสิร์ฟเข้าเขาก็คงจะเล่นบอลเร็ว สูตรคล้ายๆกับคนเอเชียคือสมัยก่อนนะโปแลนด์เขาก็เล่นบอลแบบสูงใหญ่เนาะเล่นบอลหนักเล่นบอลโครงสร้างแต่ณเวลานี้เนี่ยยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาฝึกฝน speed ความเร็วมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีลูกสูตรในขณะที่สาวทีมชาติไทยพี่บอยมองว่าวันนี้ตอนบ่ายเนี่ย ก็คงจะต้อง นิมนต์นะคะองค์ให้ลงเยอะที่สุดเมื่อไหร่ที่องค์ลงแบบที่เคยลงแล้วตอนไปเล่นกับโปแลนด์ที่บ้านเกิดเขาเนี่ยพี่บอยมองว่าโอกาสของสาวไทยที่จะ มีชัยก็พอจะมีอยู่ถ้าเทียบแบบ เดิมๆจากสถิติเรามีโอกาสชนะน้อยมากอันนี้พี่บอยพูดตรงไปตรงมา แต่ถ้าดูฝึกซ้อม ดูชั้นเชิงที่โค้ชอ๊อดทำในการฝึกซ้อมและให้ค่าโค้ชอ๊อดกับคุณ Feng Kun ซึ่งเป็นภรรยาโค้ชอ๊อดและเป็นแชมป์โอลิมปิกเหรียญทองเนี่ย พี่บอยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้การแข่งขันบ่ายวันนี้ค่ะ 50-50 นะ 50-50 และเธอคิดดูว่าถ้าแมตช์ที่1เราชนะ เกมมันจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะก็รอดูพี่บอยว่ารายชื่อที่โค้ชอ๊อดคัดเลือก14คนเนี่ยตัวที่น่าจะเป็นตัวใหม่ๆที่เอาไปหลอก ก็คือน้องเฟิร์นซึ่งเป็นสาวอายุประมาณ20เองมั้งเผลอๆ19 20และได้รับคัดเลือกเธอให้ลง เป็น1ใน14นี่จะเป็นตัวสอดแทรกที่สำคัญในขณะเดียวกันก็จะต้องมีตัวอื่นๆในการที่หลอกล่อและเธออย่าลืมนะว่าพิมพิชยาน้องบีมของฉันตอนเริ่มต้นเล่นลีกที่เยอรมันปีล่าสุดเนี่ยไปเล่นหัวเสานะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลพี่บอยว่า มีสีสันแน่ๆกับการชมการเชียร์วอลเลย์บอลบ่ายวันนี้ แค่เราเชียร์เท่านั้นเองส่วนเรื่องที่ไม่มีช่องถ่ายทอดอันนี้ก็ไม่รู้จะบ่นยังไงเนาะก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของพวกเราละกันที่เศรษฐกิจมันไม่ดีมันก็เลยทำให้ทีวีเขาไม่สามารถซื้อได้ซึ่งพี่บอยพูดเรื่องนี้ไปเยอะแล้วในขณะเดียวกันอันนี้พี่บอยพูดแบบ ตรงไปตรงมาเลยนะแบบอย่าหาว่าสอนนะคะ มันก็มีเกรียนคีย์บอร์ดเยอะมากที่จะแบบแพ้นู่นนี่นั่นทำไมไม่เล่นแบบญี่ปุ่นเธอเข้าใจไหมตอนนี้แม้กระทั่งญี่ปุ่นเองยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาจับทางญี่ปุ่นได้เหนียวอย่างเดียวมันไม่พอเนาะโครงสร้างร่างกายมันสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่แปลกที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยก็เริ่มเอาเด็กที่สูง108 109เข้ามาผสมให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะและหวังใจไปว่าเราจะเสิร์ฟแบบหวังผลไม่ได้เสิร์ฟแบบฟรีบอลซึ่งก็จะทำให้ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเรามีโอกาสสูงที่จะชนะทำไมบอยพูดคำว่าสูงที่จะชนะ เพราะเราต้องเชื่อมั่นในนักกีฬาของเราค่ะเราต้องเชื่อมั่นในพลังการเชียร์ของพวกเราที่จะส่งไปถึงน้องๆนะคะ โปแลนด์เนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่รักชอบประชาชนเขาทั้งประเทศชอบกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็จัดกีฬาวอลเลย์บอลระดับโลกประจำเลยนะคะก่อนหน้านู้นก็มีชิงแชมป์โลกที่โปแลนด์โอลิมปิก qualify วอลเลย์บอลเขาก็จัดที่โปแลนด์อย่างปีนี้ final ปีแล้วเป็นไทยเนาะปีนี้ก็เป็นโปแลนด์โปแลนด์กับไทยเนี่ยพฤติกรรมการเชียร์คล้ายๆกันนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูด้วยว่ากฎกติกาใหม่จะเป็นยังไงการที่ไม่ให้ challenge ระหว่าง play เล่นเกมบนเน็ตอยู่เนี่ยไม่ให้กด challenge ให้ บอลตกพื้นก่อนนะคะแล้วก็ ใดๆอีกมากมายที่พี่บอยจะพยายามเล่าเนาะเดี๋ยวบ่ายวันนี้จะไปถึงสนามปุ๊บแล้วก็จะ รายงานบรรยากาศสีสันมาให้ดูกันอย่างเมื่อวานเนี่ยพี่บอยก็ เข้าไปดูน้องๆซ้อมก็เห็นถึงพลังเห็นถึงความพร้อมนะคะและโค้ชอ๊อดย้ำแล้วนะไม่มีใครบาดเจ็บโค้ชอ๊อดย้ำแล้วนะทุกคนพร้อมสู้เพื่อประเทศไทยโค้ชอ๊อดย้ำแล้วนะว่า น้องๆจะเล่นอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นฉันก็ยังขออนุญาต หวนเอาคำพูดโค้ชอ๊อดที่พูดที่สุวรรณภูมิมาเนาะ เรื่องจัดการเลือกตัวนักกีฬาเป็นหน้าที่ของโค้ชแฟนคลับกองเชียร์มีหน้าที่เชียร์อันนี้พี่บอยสรุปให้ฟัง ส่วนน้องเพียวอ้อนเหมือนเดิม อาจจะยากหน่อยในการที่จะหาดู ชมสด เพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดทางฟรีทีวีนะคะ หลายๆคนก็อาจจะบอกอู้บัตรเครดิตไม่มี
โอกาสมันน้อยมากๆที่เราจะได้ลง
ซื้อไม่ได้ซื้อลำบากซื้อยาก มันก็มีวิธีการอยู่แต่มันก็ยากจริงๆแหละ
สนามใหญ่ๆสนามดีๆแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเราด้วยค่ะ
เอาสะดวกนี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นที่พี่บอยรายงานบรรยากาศสดๆนะคะ ส่งตรงมาจาก กรุงปักกิ่ง ประเทศจีนค่ะ เขาเป็นเจ้าภาพสนามหนึ่งนะคะ และวันนี้เนาะเราเจอโปแลนด์นะคะ วันถัดไปนะพรุ่งนี้เราจะเจอเบลเยียม แล้ววันศุกร์เราจะเจอตุรกี พักหนึ่งวันวันเสาร์ให้พักร่างหลังจากตบ3แมตช์ติด วันอาทิตย์นะวันเสาร์ว่างพักวันอาทิตย์จะเจอฝรั่งเศส ซึ่งถ้ามองจากฟอร์มแล้วก็มองจาก ranking เบลเยียมนะ ranking 14 ฝรั่งเศสน่าจะ ranking 16 17 อะไรอย่างเงี้ยเราก็น่าจะอยู่ในจุดที่ น่าจะชนะ2เนาะแต่พี่บอยว่ากับโปแลนด์เนี่ยมีโอกาสสูงที่น่าจะเก็บคะแนนได้เพราะเราเคยชนะ ขอแค่ว่าอย่าเสียง่าย อย่าเสิร์ฟฟรีบอลและที่สำคัญก็คือ องค์ต้องลง ฟอร์มต้องมา ทีมเวิร์กต้องจัดเต็ม นี่คือเสียงเชียร์ที่พวกเราจะต้องช่วยกันเชียร์ให้ถึงปักกิ่งนะคะ และพี่บอยจะไปเชียร์สนุกตบสนั่น จะไปตะโกนข้างสนามว่าพวกเธอมันเลิศและใส่เสื้อแดงแบบนี้เป็นเลยนะคะ วันนี้เราใส่เสื้อแดงค่ะ ติดตามกันนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ พี่บอยก็จะรายงานสีสันไปฝากทุกคน กด follow กดติดตามเอาไว้ รับรองว่าไม่พลาดกับเชียร์สนุกตบสนั่น ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมจนถึงตรงนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะ และขอบคุณผู้สนับสนุนทั้ง 5 สินค้าที่เมตตาทำให้พี่บอยมาตรงนี้ได้ด้วย สวัสดีค่ะ